ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย โจทย์คณิตศาสตร์ถามว่าจงแสดงวิธีหาวัตถุ x ว่าหนักกี่กิโลกรัมสิ่งที่ผมทำมึงรู้จักคำว่าตาชั่งปะจะไปแสดงวิธีอะไรงี่เง่าแค่เอาของมาชั่งแล้วก็รู้น้ำหนักแค่นั้นจบคิดอะไรให้มันยุ่งยากคิดง่ายสิคิดสิคิดทำข้อสอบกับเพื่อนในห้องสอบเพื่อนบอกไม่ต้องรีบเพื่อนกูรอมึงได้อาจารย์ใครส่งแล้วไปทานข้าวได้นะครับสิ่งที่เพื่อนทำก๋วยเตี๋ยวจ้าฉันมาแล้วจ้าไปละบ๊ายบายเพื่อนขอให้นายโชคดีไม่มึงทิ้งกูก๋วยเตี๋ยวสำคัญกว่าเพื่อนเสมอครับซ่อมบ้านแบบคนงานชาวรัสเซียอิฐหินปูนทรายไม่ต้องใช้หนังยางนี่แหละรัดบ้านไว้เพื่อไม่ให้มันทรุดตัวออกนี่มันวิศวกรปริญญาเอสโกหรือเปล่าวะเนี่ยอาจารย์บอกเอาล่ะเปิดไปหน้าสามสิบหกนะเสียงออดหมดเวลาดังนักเรียนฮะต้องขอโทษนะแต่ฉันไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งคุณอีกต่อไปอ่ะนี่เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วผมจะกลับบ้านไปเล่นเกมเสียงออดหมดเวลาให้เลิกเรียนเป็นเสียงแห่งอิสรภาพของนักเรียนทุกคนจริงๆฮะ <laughs> เมื่อวันนี้คุณเล่นกล้ามเนื้อขาวันต่อมา <laughs> กูลุกแทบไม่ขึ้นช่วยด้วยกูต้องคลานไปโรงเรียนวันนี้วันครูผมเลยทำพานไหว้ครูเฮ้ยเพื่อนมึงทำพานเป็นไงบ้างวะดูเอาเพื่อน จากใจกูสู่ครูที่รักอ๋อระวังแมวข่วนนะครับโดยเฉพาะตัวสีขาวดำอ่ะมีไฝที่ตรงนี้นะครับระวังตัวด้วยนะอืมโอ้ใช่เลยน่าจะตัวนี้แน่นอนสำเนาถูกต้องมีปัญหาเลยลูกขวนมากรองเท้าทาวิสกอต
I get those goosebumps every time.
อืมเหมือนเป๊ะเลยสำเนาถูกต้องรองเท้าทาวิสกอตร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเด็กเสิร์ฟทานอาหารให้อร่อยนะคะเออเช่นกันครับพนักงานเออลูกค้าโต๊ะข้างอู้จริงเหรอเพื่อนที่มาด้วยอู้ผมเอ้ยกูทำอะไรผิดวะที่กูต้องชวนเขาไปกินข้าวด้วยไหมเนี่ยนี่คุณคะนางคนใช้นำมันถีบเบาะอีกแล้วค่ะช่วยดูให้หน่อยสิคะโอ้ไม่เป็นไรนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมจะบอกไม่ให้ถีบอีกแล้วดูหน้ามันสิคะมันถ่ายรูปฉันด้วยค่ะสมัยนี้หมาเป็นเจ้านายแล้วเหรอวะเนี่ยผู้ชายคนนั้นตกเป็นทาสอย่างแท้จริงรักหมามากกว่าเมียนี่คือสภาพผมที่ต้องขี้ห้องน้ำสาธารณะแล้วประตูมันล็อกไม่ได้เออชึงตีนหนึ่งยันไว้อีกตีนหนึ่งก็ยกขาขึ้นเพื่อคลี่มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยอย่างกับฝึกวิชายิปมันใช่ครับเป็นอะไรที่กดดันมากๆถ้าไม่เอาเท้าถีบไว้ไม่รู้ว่าใครมันจะเซ่อซ่าเปิดประตูเข้ามาเจอเราก็จะแบบจ้าเอ baby อะไรเงี้ยเมื่อศัตรูในเกมยิงคุณตุยไปแล้วแล้วเก็บปืนลายอนิเมะของคุณไปความรู้สึกของคุณปืนข้าใครอย่าแตะกูจะตามล่ามึงและเก็บปืนในแม่กูคืนมาให้ได้กูตังไปตั้งสองพัน ศัตรูยิงเราตุยยังไม่เจ็บใจเท่าเก็บปืนลายอนิเมะของเราไปครูที่ชมผมว่าผมเรียนเก่งอืมเก่งมากๆเลยหลานชายผมที่ลอกเพื่อนมาเออดีจังเลย <laughs> อยู่ดีๆกูได้รับคำชมเฉย <laughs> กูลอกเพื่อนมาทั้งดุนเลยแหละเมื่อคนอื่นนอนดึกคุยกับแฟนนั่งทบทวนตัวเองแล้วก็ร้องไห้ผมในตอนดึกๆอืมมีอะไรแซ่บๆในตู้เย็นกินไหมนะชักหิวขึ้นมาแล้วสิตีสองตีสามเนี่ยใช่ครับผมไม่สนอย่างอื่นนอกจากของกินตอนเวลากลางดึกเป็นอะไรที่แซ่บมากถ้ายิ่งได้ส้มตำโจโจ้นี่จะแซ่บมากเลยใช่ซื้อเค้กวันเกิดไปเซอร์ไพรส์ลูกดีกว่าเอาหน้าไหนดีนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันหน้าอะไรอ่ะหน้าแมวใช่ไหมเออไม่ใช่ครับลูกค้านั่นแมวร้านผมเองอ่ะอ๋อเหรอนึกว่าเขาทำแมวได้สมจริงขนาดนี้อยากซื้อแล้วสิได้เลยลูกค้าจากราคาปกติสองร้อยผมลดเหลือสองบาทเลยครับเอามันไปทีครับผมมันเป็นภาระผมมากเลยไม่มีใครคนที่เล่นไมค์ครับปากกลัวบันไดมีแค่เนี้ยจะให้กูขึ้นยังไงวะถ้ามาเล่นในชีวิตจริงนี่กูเล่นไม่ได้เลยนะเนี่ยเมื่อแฟนชมผมว่าทำอาหารอร่อยจังภาพที่คิดในหัวผงนัวผงนัวผงนัวแล้วก็ใส่ผงนัวใส่หลายแสบหลายเด้ออันที่จริงแล้วครับผงชูรสอ่ะไม่ได้ทำให้ผมร่วงนะครับเห็นคอมเมนต์หลายๆคนว่าเฮ้ยทำไมพี่โง่จังเลยอ่ะผงชูรสมันไม่ได้ทำให้ผมร่วงเออก็รู้อยู่ก็อยากเล่นให้มันเป็นมุกไง โอนให้แล้วนะคะ ได้ของวันไหนคะ บอกฮะ <laughs> กูไปละกูบิด <laughs> โน่สั่งกางเกงในมือสองออนไลน์โดนบิดได้ไง สิ่งเดียวที่เราจะวิ่งตามนั่นก็คือรถไอติมยังไงล่ะรอก่อนรอผมด้วยว่าอยากกินไอติม ไม่เน้นขายเน้นซิ่งอย่างเดียว ไม่รอผมด้วย ใช่ครับเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกจริงๆอะแล้วใครเคยวิ่งทันไหมครับผมนี่วิ่งไม่ทันตลอดเลยผมซื้อของเล่นมาใหม่อะ Jurassic World ไดโนเสาร์ของแท้ <laughs> เดี๋ยวไดโนเสาร์พันธุ์อะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์ของแท้พันธุ์อะไรวะเนี่ยโอ้ดิพันสวบกูจะสวบมึงโอ้ไม่วันนี้ผมได้ประดิษฐ์ชั้นวางหนังสือแบบ ดี ไอ วาย ดูแล้วมันสวยมากเลยครับ ไอ้นี่ก็เอาหนังสือไปทำเป็นชั้นแล้วเอาอิฐมาวางไว้แทนที่จะเอาอิฐมาทำเป็นชั้นหนังสือเนี่ยนะแค่เธอบ่นว่าหิวเราก็พร้อมออกไปหาของกินให้เธอไล่เลยขนมาทั้งหมู่บ้านเหมือนเปิดร้านขายของกินไม่อิ่มบอกผมได้เดี๋ยวผมซื้อเพิ่มให้ผู้หญิงคนนั้นคนแบบโอ้ยดีจังเลยค่ะมีของกินเยอะแยะเลยกูนึกว่าจะเอาไปเปิดตลาดสดเยอะขนาดนั้น This is พวงกุญแจโอ้นี่มันซุปเปอร์พวงกุญแจเลยนี่หว่าไอ้หมีตัวนี้น่าจะติดไปกับรถนี้ทุกที่เรื่องสยอง rov โอ้เรื่องสยองหลาย อี พี เลยผมในตอนเด็กโอ้มันมีจริงเหรอพี่มันน่ากลัวมากเลยพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเด็กๆเขาชอบฟังเรื่องสยองในเกมมากมายอย่างเช่นเรื่องสยองใน Free Fire เรื่องสยองใน rov อะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่ามันสยองไหมก็ก็ไม่ค่อยสยองเท่าไหร่อะเหมือนหาบั๊กของเกมมากกว่าเมื่อผมเห็นเพื่อนกำลังเล่นโทรศัพท์ของผมโอ้โบโตโก อย่านะมึงกูยังไม่ได้ลบประวัติการค้นหาเลยอย่าเล่นโทรศัพท์กูใครที่ไม่อยากความลับแตกจงตั้งรหัสล็อกหน้าจอให้ดีๆแล้วก็อย่าบอกเพื่อนด้วยเข้าใจอะไรง่ายไม่ต้องพูดเยอะรู้เรื่องขอบคุณที่เข้าใจนะห้ามทิ้งขยะตรงนี้แล้วพวกกูทิ้งตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องงอ <laughs> เออใช่วะเขาไม่ให้ทิ้งตรงนั้นกูมาทิ้งข้างๆก็ได้วะเฮ้ยเพื่อนกูอยากนั่งแท็กซี่แบบสดชื่นว่ะได้เลยเพื่อนช่วงนี้หน้าฝนเอารถแท็กซี่เปิดประทุนไปรับรองได้เลยว่ามึงขี่ไปมึงชุ่มฉ่ำแน่นอนนี่คือเงินของผมหลังจากไปซื้อกาแฟกินทุกวันกองกันขนาดนี้สร้างบ้านได้หนึ่งหลังเลยแล้วเนี่ยแต่ฮะผู้ใหญ่บางคนที่โตขึ้นเขาอาจจะติดกาแฟจนเป็นว่าเล่นเลยต้องซื้อกาแฟกินวันละสี่สิบบาทห้าสิบบาทถ้าคุณงดกาแฟได้คุณก็จะประหยัดเงินได้แบบนี้นี่เองเมื่อเราออกจากบ้านแบตเหลือน้อยมากๆเลย power bank ก็เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมสายชาร์จหายอีกต่างหากต้นไม้ต้นนั้นก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่มีอะไรทำเหมือนย้อนกลับไปสู่ยุคหินทุกคนครับสอบถามหน่อยครับทำไมนาฬิกาปลุกอะถึงไม่ปลุกผมอะครับนาฬิกาปลุกที่ผมตั้งมันไม่ใช่นาฬิกาปลุกเพื่อนนั่นมันเครื่องคิดเลขเอผมก็กรอกอีเมลตามปกติ confirm อ๋อ confirm ใช่นี่แหละอีเมลของฉันฉัน confirm เขาให้ confirm รหัสผ่านไม่ใช่ confirm อีเมลว่ามันใช่อีเมลหรือเปล่านี่มัน ไอ คิว อัจฉริยะชัดๆเพื่อนบ้านมึงจอดรถตรงไหนวะกูจอดรถบนเพดานบ้านกูเพื่อนมาจอดด้วยกันไหมล่ะเหลือว่างหนึ่งที่มึงจอดไปคนเดียวเถอะมึงจะจอดอย่างนั้นนี่คือฝันร้ายของคนดัดฟันอยู่ในกระเพาะเหรอ <laughs> ไม่อยู่ในฟันใช่เลยมันก็คือเห็ดเข็มทองยังไงล่ะไม่ใช่แค่คนดัดฟันที่กลัวแต่คนฟันปกติอย่างเราก็กลัวเหมือนกันครับกินทีไรมีติดฟันทุกทีเออครีมที่สั่งมาใช้งานดีมากครับใช้แล้วฝ้าหายเลยอ่ะเออคุณลูกค้ามีภาพไหมครับทางร้านจะขอเอาภาพไปรีวิวอะครับเฮ้ยดีจังเลยอะ หายจริงๆครับหายเป็นเป็นแผ่นเลยฝ้าบนหน้าไม่ใช่ฝ้าบนเพดานไอ้นี่คือฟุตบาทที่ไทยจ้าเอตาเองขอหลบทางให้หน่อยสิมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆเองฟุตบาทที่รัสเซียมึงไม่ถอยไปกูเหยียบหมดเหยียบหมดไม่สนลูกใครฟุตบาทที่รัสเซียมันเถื่อนกว่าประเทศไทยอีกนะเนี่ยกาละครั้งหนึ่งมันเคยบินได้โอ้ใช่แปรงลบกระดานเนี่ยมันเคยบินได้ตลอดแหละวันไหนที่ครัวลมเสียนะมันมักจะบินว่อนไปทั่วห้องเลยแหละสำหรับใครที่โดนครูเอาแปรงลบกระดานขว้างใส่นะครับแจ้งตำรวจได้เลยครับผมครูไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะผมบอกเพื่อนว่าเฮ้ยวันเนี้ยกูไปกินข้าวกับพ่อมาว่ะใครวะเพื่อนเอาก็กูไงใครถามว่าฮ่าฮ่าฮ่ากูกูไม่ได้บอกมึงไง ฮะเป็นไงอยากจะเหลี่ยมใส่กูเจอกูที่เหลี่ยมกว่า <laughs> อย่าคิดว่าถ้าคุณล็อกจักรยานแล้วมันจะไม่หายไป มันหายไปแค่ส่วนที่ไม่ล็อกแต่ส่วนที่ล็อกยังอยู่โจรเขาจะแบบว่าเออมึงล็อกล้อไปเลยดีกูจะเอาโครงรถจักรยานมึงไปก็ได้
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะสวยมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจวบจุ๊บ